แม้เธอลืมแต่ว่าฉันยังจำสิ่งดีๆที่ทำร่วมกัน
เผลอแป๊บเดียว นี่ก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ วันเวลาช่างผ่านไปเร็วจริงๆเลยนะคะ พอเทียบกับที่เมืองลับแลแล้ว ฉันรู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปเร็วจริงๆค่ะ
ชีวิตของเราสั้นจริงๆครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคิดจะทำอะไร ก็ต้องรีบนะครับ
ค่ะ มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พวกเจ้าเป็นอย่างไรกันบ้าง สบายดีใช่หรือไม่
ผมสบายดีครับ
สบายดีค่ะ
ครูเนีย ทวดของเจ้ากำลังถือศีลอยู่ มิอาจออกมาพบเจ้าในปีนี้ได้
ไม่เป็นไรค่ะ เมียเข้าใจค่ะ เดี๋ยวไว้เมียจะเข้าไปหาคุณทวดเองค่ะ
ตอนนี้ถนนกำลังตัดผ่านเข้าไปถึงน้ำตกแล้วนะครับ ต่อไปเราคงต้องหาช่วงเวลาที่จะพบปะกันใหม่เพื่อไม่ให้คนเห็นครับ
เรื่องนั้นย่าก็พอจะรู้ แล้วคนในหมู่บ้านเล่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
คนในหมู่บ้านทยอยกันย้ายกลับเข้ามาแล้วค่ะ ส่วนเด็กนักเรียนก็กลับมาเรียนกันตามปกติค่ะ มีหลายคนบ่นคิดถึงคุณย่าปรางทิพย์แล้วก็พี่บัวคำด้วยนะคะ
เช่นนั้นหรือ พวกชาวบ้านคงดีใจที่ข้าออกมาจากหมู่บ้านแล้ว
ใช่ที่ไหนล่ะคะคุณย่า พวกชาวบ้านคิดถึงคุณย่ามากเลยนะคะ บอกว่าคุณย่าเป็นคนดี เป็นหมอยาสมุนไพรประจำหมู่บ้าน คอยช่วยเหลือพวกเขาเวลาที่พวกเขาเจ็บไข้ได้ป่วย พวกเขาอยากให้คุณย่ากลับเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านนะคะ
ดีใจจริงที่ได้ยินเช่นนี้
คุณย่าครับ ผมมีบางเรื่องอยากจะรบกวนครับ
เรื่องอะไรหรือ
ผมอยากขอให้คุณย่าเป็นสักขีพยานให้ผมกับครูเนียครับ
เออเอ้ย คุณฮอต คุณทำอะไรอ่ะ
คุณเนียครับแต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะ ฉันแต่งค่ะ
ทำไมคุณไม่คุยกับผมเลย ทำไมคุณหน้าแดง
อืม ไม่ทันตั้งตัวเลยนะคุณ
<laughs> ไม่งั้นก็ไม่เซอร์ไพรส์นะสิครับ เดี๋ยวคุณก็ปฏิเสธผมอีก
ก็ที่ตอนนั้นฉันปฏิเสธคุณก็เพราะว่าฉันยังทำงานไม่เสร็จนี่
แต่ตอนนี้คุณกลับคำไม่ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นผมจะฟ้องคุณย่า
ค่ะ ฉันไม่กลับคำหรอก คนอย่างคุณเนี่ยพูดคำไหนคำนั้นค่ะ
อืมครับคุณครู
นี่คุณกล้าล้อฉันเล่นเหรอ เฮ้ยคุณ
ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะมีวันนี้ ผมยังจำวันแรกที่เราเจอกันได้ คุณไม่ชอบหน้าผมด้วยซ้ำ
ฉันเชื่อค่ะ ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับพวกเรา มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิต มีอะไรเหรอคะคุณ
เฮ้ย ใบผ่านทาง มาอยู่ที่นี่ได้ไง ดูสิคุณ
ใครมาทำตกทิ้งไว้อะ
นี่ชื่อของ
หมอ เย็นนี้แม่ทำขนมจีนแกงไก่ยอดมะพร้าวไว้ แม่ให้จ๋าชวนหมอไปกินด้วยนะคะ
อืมถึงไม่ชวนเนี่ยผมก็ไม่พลาดอยู่แล้วล่ะครับ
โอ้โห ตะกละไม่ใช่เล่นเลยนะคะเนี่ย
เอา ก็กับข้าวบ้านคุณจ๋าอร่อยนี่ครับแล้วเมื่อไหร่จะชวนผมไปอยู่ด้วยล่ะครับ
คุณหมอ น้องจ๋าครับ คุณหมอ น้องจ๋าเรื่องใหญ่ครับเรื่องใหญ่
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นก่อนครับ
มีอะไรคะผู้ใหญ่ นี่ถึงขนาดต้องวิ่งมาเองเลยเหรอคะ
โอ้ยใช้คนอื่นมามันคงไม่ทันใจอะครับ ตอนนี้มีคนพบศพผู้ชาย นอนตายอยู่ด้านล่างของหน้าผาครับ
ใครเหรอคะผู้ใหญ่
ไม่ทราบครับ เห็นคนที่พบศพบอกว่าเป็นซากศพ น่าจะตายมาประมาณหนึ่งปีแล้วครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เสื้อผ้าที่สวมใส่เหมือนของคุณทรงกลเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นที่คนสะกดหายไปนี่แสดงว่าตกหน้าผาเหรอครับ
มันก็เป็นไปได้นะครับหมอ ตอนนี้ผมติดต่อให้เจ้าหน้าที่มารับศพไปแล้วครับ แล้วอีกไม่นานคงส่งศพมาให้หมอแล้วก็น้องจ๋าช่วยกันชันสูตรนะครับ ว่าสาเหตุของการตายเป็นอะไร แล้วที่สำคัญใช่ศพของคุณทรงกลหรือเปล่าครับ
พวกเจ้ามาพบข้าด้วยเรื่องอันใด
ผมกับครูเนียอยากขอให้ท่านช่วยเปิดประตูเมืองให้อีกครั้งหนึ่งครับ
ประตูเมืองเพิ่งเปิดให้พวกเจ้าได้พบกับญาติจากเมืองลับแลไปแล้ว ยังไม่พอใจอีกหรือ
พอดีเราสองคนเจอใบผ่านทาง อาจจะเป็นของปู่เทศ เลยอยากจะกลับเข้าไป บอกให้ย่าปรางทิพย์รู้ครับ
หนูขอร้องค่ะท่าน หนูอยากให้ย่าปรางทิพย์ช่วยยืนยัน ว่าใบผ่านทางใบนี้ เป็นของปู่เทศใช่หรือไม่
เอาละ ถ้าเช่นนั้นข้าอนุญาต
ใบผ่านทางของพี่เทศจริงๆด้วย
ย่า ย่า
ฉันรอเธอทุกเวลาต่อให้ฟ้าและดินสลาย